ค่ะสวัสดีค่ะดาวโครเชต์สอนถักเสื้อนะคะคลิปนี้เป็น EP 2นะคะมาถักต่อกันแถวที่7ถึงแถวที่25นะคะเป็นปกคอเสื้อนะคะเพื่อนๆพอถักเสร็จปกคอเสื้อเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มถักเป็นตัวเสื้อกันเป็นของ EP 3นะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถักแถวที่17ลงไปถึงแถวที่25กันเลยนะคะ แล้วมาดูวิธีการถักกันต่อได้เลยค่ะ ค่ะคลิปนี้เป็น EP 2นะคะเราจะมาถักแถวที่17ลงไปนะคะจนถึงแถวสุดท้ายเลยนะคะ EP 2นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถักแถวที่17กันได้เลยค่ะ ค่ะต่อไปเรามาเจอกัน EP 2นะคะแถวนี้เป็นแถวที่17นะคะให้ถักโซ่ไป3พอ1คอนะคะลงช่องเดิมรวมโซ่ด้วยเป็น2ตัวนี้จะกั้นด้วยโซ่3พอ1คอนะคะอีก2ครั้งลงช่องเดิม1 2นะคะตัวนี้จะถักโซ่3ข้ามมาพอ1คอตรงนี้นะคะ หลักที่1หลักที่2หลักที่3เราจะถัก3หลักนะคะจาก5หลักก็ลดลงเหลือ3หลักนะคะต่อไปโซ่3ต่อไปนะคะข้ามถักตรงฐานสับปะรดตรงนี้นะคะเราจะถักพอ1คอกั้นด้วยโซ่1ทุกหลักนะคะ9ครั้งแบบนี้นะคะ กั้นด้วยโซ่1หลักที่2กั้นด้วยโซ่1หลักที่3กั้นด้วยโซ่1หลักที่4กั้นด้วยโซ่1หลักที่5กั้นด้วยโซ่1หลักที่6กั้นด้วยโซ่1หลักที่7กั้นด้วยโซ่1หลักที่8โซ่1หลักที่9ตัวนี้จะโซ่3พอ1คอนะคะ1 2 3มาพอ1คอหลักที่3นะคะ1 2 3นะคะก็จะได้3หลักถักโซ่3ข้ามมาพอ1คอมุมตรงนี้นะคะ2ครั้ง1 2กั้นด้วยโซ่3พอ1คออีก2ครั้งลงช่องเดิม1 2ถักโซ่3แล้วเราก็ถักตามช่องลายของเขาเหมือนกับด้านนี้เลยนะคะแถวที่17นะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนจบแถวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนขึ้นแถวที่18ค่ะ ค่ะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่18นะคะก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่3พอ1คอนะคะลงช่องเดิมรวมโซ่ด้วยเป็น2ถักโซ่3พอ1คอนะคะอีก2ครั้งนะคะลงช่องเดิม โซ่3พอ1คอนะคะลงหลักแรกมุมตรงนี้นะคะ พอ1คอ1ครั้ง ตรงนี้จะ3ลดเหลือ1ตรงนี้นะคะต่อไปโซ่3พอ1คอนะคะ ข้ามมาช่องมุมตรงนี้เลยนะคะระหว่างตรงนี้นะคะเราจะทำเป็นฐานสับปะรดนะคะ โซ่3 x ลงช่องถัดไป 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 โซ่3พอ1คอลงหลักสุดท้ายมุมตรงนี้นะคะ1ครั้ง โซ่3พอ1คอข้ามมาช่องตรงนี้เลยนะคะ2ครั้ง1 2กั้นด้วยโซ่3พอ1คออีก2ครั้งลงช่องเดิม โซ่3ข้ามมาพอ1คอมุมตรงนี้นะคะ1ครั้ง แถวที่18นะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะเราจะมาเจอกันอีกทีตอนขึ้นแถวที่19ค่ะ ค่ะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่19นะคะก็ถักโซ่ขึ้นไป3พอ1คอนะคะลงช่องเดิมอีก1ครั้ง ถักโซ่กัน3พอ1คอนะคะลงช่องเดิมอีก2ครั้ง ตัวนี้เราจะถักโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะข้ามมา x ตรงช่องตรงนี้เลยนะคะของสับปะรด ถักโซ่3 x ลงช่องสับปะรด โซ่3 x ลงช่องสับปะรด โซ่3 x ลงช่องสับปะรด โซ่3โซ่3นะคะ x โซ่3 x ตัวนี้โซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ ข้ามมาพอ1คอของมุมตรงนี้เลยนะคะ2ครั้ง กั้นด้วยโซ่3พอ1คออีก2ครั้งลงช่องเดิม แถวที่19ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนจบแถวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนขึ้นแถวที่20ค่ะ ค่ะต่อไปเราจะถักแถวที่20แถวที่20เราจะไม่เลื่อนห่วงมาไว้ตรงระหว่างโซ่แล้วนะคะเราจะเริ่มจากจุดตรงนี้นะคะให้ถักโซ่ขึ้นไป3พอ1คอนะคะลงช่องเดิมนะคะอีก1ครั้งรวมเป็น2นะคะ ตัวนี้เราจะถักโซ่3ตัวนี้ถักพอ2คอนะคะลงระหว่างโซ่มุมตรงนี้นะคะ ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2นะคะกั้นด้วยโซ่3พอ2คอลงช่องเดิมอีก1ครั้งปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2ถักโซ่กั้น3พอ1คอนะคะมามุมตรงนี้เลยนะคะตรงซ้ายมือนะคะ2ครั้งลงหลักเดียวนะคะ1 2แบบนี้นะคะโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6 x ลงช่องสับปะรด1 2 3 x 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 ตัวนี้โซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะข้ามมาพอ1คอของหลักแรกมุมตรงนี้นะคะซ้ำกัน2ครั้ง1 2แบบนี้นะคะกั้นด้วยโซ่3ตัวนี้จะพอ2คอลงระหว่างโซ่ ปล่อยออก2ห่วงปล่อยออก2ห่วงปล่อยออก2ห่วงกั้นด้วยโซ่3ทำเหมือนเดิมพอ2คอนะคะลงช่องเดิมนะคะอีก1ครั้ง กั้นด้วยโซ่3พอ1คอลงมุมนะคะ2ครั้งซ้ำกัน2ครั้ง1 2ตัวนี้จะโซ่6นะคะ3 4 5 6แล้วก็ x ลงช่องสับปะรดนะคะ แถวที่20นะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนจบแถวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนขึ้นแถวที่21ค่ะ ค่ะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่21นะคะก็ถักโซ่ไป3พอ1คอลงช่องถัดไปมุมตรงนี้นะคะ1ครั้ง กั้นด้วยโซ่4ตัวนี้จะพอ2คอลงระหว่างโซ่มุมตรงนี้นะคะ ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2กั้นด้วยโซ่1พอ2คอนะคะ หลักที่2ปล่อยออก2ปล่อยออก2กั้นด้วยโซ่2โซ่1นะคะพอ2คอนะคะหลักที่3ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2กั้นด้วยโซ่1พอ2คอหลักที่4ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2กั้นด้วยโซ่1พอ2คอ หลักที่5นะคะปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2กั้นด้วยโซ่1พอ2คอหลักที่6ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2ตัวนี้จะโซ่4นะคะ ตรงนี้จะได้ทั้งหมด6หลักนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะจะมีทั้งหมด6หลักนะคะ เสร็จแล้วก็พอ1คอเนาะค่ะลงระหว่างหลักแรกตรงนี้นะคะ1ครั้ง พอ1คอหลักที่2ต่อไปโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6 x ลงช่องสับปะรด โซ่3นะคะ1 2 3 x ลงช่องสับปะรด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  ตัวนี้โซ่6นะคะ4 5 6พอ1คอนะคะลงมุมตรงนี้นะคะ หลักที่1พอ1คอ หลักที่2นะคะแถวที่17 18 19 20 21แถวที่21นะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนจบแถวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนขึ้นแถวที่22ค่ะไปขึ้นแถวที่22นะคะก็ถักโซ่ไป3นะคะ1 2 3พอ1คอนะคะลงช่องถัดไปนะคะอีก1ครั้ง กั้นด้วยโซ่4นะคะ พอ2คอลงระหว่างหลักแรกตรงนี้นะคะระหว่างช่องตรงโซ่นะคะพอ2คอ ปล่อยออก2ปล่อยออก2กั้นด้วยโซ่3นะคะ1 1 2 3นะคะพอ2คอนะคะลงช่องเดิมนะคะอีก1ครั้ง ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2โซ่3พอ2คอ ข้ามไป1ช่องนะคะ1 2ตรงนี้นะคะ ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2โซ่3พอ2คอลงช่องเดิมอีก1ครั้ง ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2โซ่3 1 2 3พอ2คอนะคะลงช่องสุดท้ายมุมตรงนี้นะคะ ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2กั้นด้วยโซ่3พอ2คอนะคะลงช่องเดิมนะคะอีก1ครั้ง1ปล่อย2ปล่อยออก2ปล่อยออก2ตัวนี้จะถักโซ่4นะคะ1 2 3 4พอ1คอลงหลักแรกนะคะ1ครั้ง พอ1คอหลักที่2ตัวนี้จะกั้นโซ่ด้วย6นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ X ลงช่องสับปะรด โซ่3 X ลงช่องสับปะรด โซ่3 X ลงช่องสับปะรด โซ่3 X ลงช่องสับปะรด ตัวนี้โซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะพอ1คอนะคะ ลงช่องตรงนี้นะคะ หลักที่1หลักที่2ตัวนี้จะโซ่4นะคะ1 2 3 4นะคะแถวที่22นะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนจบแถวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนขึ้นแถวที่23ค่ะ ค่ะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่23นะคะก็ถักโซ่ไป3นะคะแล้วก็พอ1คอนะคะลงช่องถัดไปอีก1ครั้ง กั้นด้วยโซ่4พอ2คอนะคะลงระหว่างห่วงมุมตรงนี้นะคะ พอ2คอ2หลักนะคะ1 2นะคะกั้นด้วยโซ่3นะคะ1 2 3พอ2คออีก2ครั้งลงช่องเดิม หลักที่2นะคะ ครบ2หลักเสร็จแล้วเราจะถักโซ่4นะคะ1 2 3 4นะคะ ข้ามมาพอ1คอพอ2คอนะคะลงช่องตรงนี้นะคะ ปล่อยออก2ปล่อยออก2แบบนี้นะคะหลักที่2ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2นะคะครบ2หลักเสร็จแล้วกั้นด้วยโซ่3พอ2คออีก2ครั้งลงช่องเดิม หลักที่1หลักที่2กั้นด้วยโซ่4พอ2คอนะคะลงช่องถัดไปมุมตรงนี้นะคะ2ครั้ง ปล่อยออก2ปล่อยออก2หลักที่1ปล่อยออก2ปล่อยออก2หลักที่2กั้นด้วยโซ่3พอ2คออีก2ครั้งลงช่องเดิมปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2พอ2คอหลักที่2ปล่อยออก2 ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2นะคะ ถักโซ่4พอ1คอนะคะลงช่องมุมตรงนี้นะคะ2หลัก หลักที่1หลักที่2ตัวนี้จะโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6 x ลงสับปะรด1 2 3 x ตรงช่องสับปะรด1 2 3 x ลงตรงช่องสับปะรด โซ่6 1 2 3 4 5 6พอ1คอลงช่องตรงนี้นะคะ2หลัก หลักที่1หลักที่2กั้นด้วยโซ่4นี่นะคะเราก็จะถักออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนจบแถวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนขึ้นแถวใหม่ค่ะ ต่อไปจะขึ้นแถวที่24นะคะถักโซ่ขึ้น3พอ1คอนะคะลงช่องถัดไปตรงนี้อีก1ครั้งรวมโซ่ด้วยเป็น2ถักโซ่5 1 2 3 4 5ตรงนี้จะพอ2คอนะคะลงช่องตรงนี้นะคะ3หลักรวบเข้าหากัน ปล่อยออก2ปล่อยออก2หลักที่1ปล่อยออก2ปล่อยออก2หลักที่2ปล่อยออก2ปล่อยออก2หลักที่3รวบเข้าหากันกั้นด้วยโซ่3นะคะ1 2 3ทำเหมือนเดิมพอ2คอ3หลักรวบเข้าหากันปล่อยออก2ปล่อยออก2หลักที่1ปล่อยออก2ปล่อยออก2หลักที่2พอ2คอหลักที่3ปล่อยออก2ปล่อยออก2ครบ3หลักรวบเข้าหากันตัวนี้จะกั้นด้วยโซ่4พอ2คอข้ามมาช่องตรงนี้นะคะ3หลักรวบเข้าหากัน ปล่อยออก2ปล่อยออก2ค้างไว้ ปล่อยออก2ปล่อยออก2หลักที่2ปล่อยออก2ปล่อยออก2หลักที่3ครบ3หลักรวบเข้าหากันกั้นด้วยโซ่3พอ2คอ หลักที่1พอ2คอหลักที่2พอ2คอหลักที่3ครบ3หลักรวบเข้าหากันกั้นด้วยโซ่3 1 2 3พอ2คอนะคะอีก3หลักนะคะ หลักที่1หลักที่2หลักที่3ครบ3หลักรวบเข้าหากันกั้นด้วยโซ่4พอ2คอข้ามมาช่องตรงนี้นะคะ3หลักรวบเข้าหากัน หลักที่1 หลักที่2หลักที่3ลบเข้าหากันกั้นด้วยโซ่3พอ2คออีก3ครั้งนะคะลบเข้าหากัน หลักที่1หลักที่2หลักที่3ลบเข้าหากันกั้นด้วยโซ่5 1 2 3 4 5พอ1คอข้ามมาช่องตรงนี้นะคะ2หลัก หลักที่1หลักที่2โซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6พอ1คอลงระหว่างสับปะรดนะคะ โซ่3 x โซ่6พอ1คอลงระหว่างช่องมุมตรงนี้นะคะ2หลัก ถักโซ่5 1 2 3 4 5ตรงนี้ก็ถักตามช่องลายของเขาเลยนะคะ แถวที่24นะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถวที่24เราจะมาเจอกันอีกทีตอนขึ้นแถวที่25ค่ะ ค่ะต่อไปเราจะมาถักชายระบายตรงนี้นะคะแถวสุดท้ายนะคะก็คือแถวที่25นะคะ ถักโซ่ขึ้นไป3นะคะ พอ1คอลงช่องถัดไปนะคะอีก1ครั้ง ถักโซ่กั้นตรงนี้นะคะ7นะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ พอ1คอ พอ2คอนะคะลงช่องระหว่างมุมตรงนี้นะคะ3หลักลบก็หากัน หลักที่1หลักที่2หลักที่3ครบ3หลักรวบเข้าหากัน ค่ะเสร็จแล้วเราจะถักโซ่ขึ้นไป5นะคะ1 2 3 4 5นะคะแล้วก็ย้อนกลับลงมาตรงโซ่4นะคะเพื่อทำปม ดึงไหมผ่านดึงไหมผ่านแบบนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่1พอ2คอนะคะลงช่องเดิมมุมตรงนี้นะคะ3หลัก หลักที่1หลักที่2หลักที่3ครบ3หลักเสร็จแล้วรวบเข้าหากันถักโซ่ขึ้น5นะคะ1 2 3 4 5ย้อนกลับลงมานะคะตรงโซ่4ดึงไหมผ่านนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่าน ถักโซ่1พอ2คอลงช่องเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะพอ2คอ3หลักรวบเข้าหากัน หลักที่1หลักที่2 หลักที่3ครบ3หลักเสร็จแล้วรวบเข้าหากัน ตัวนี้ถักโซ่กั้น2นะคะ1 2พอ2คอข้ามมาช่องมุมตรงนี้เลยนะคะพอ2คอ3ครั้งรวบเข้าหากัน หลักที่1หลักที่2หลักที่3ครบ3หลักเสร็จแล้วรวบเข้าหากันถักโซ่ขึ้นไป5ย้อนกลับลงมาทำปมตรงโซ่4ดึงไหมผ่านนะคะ ถักโซ่1พอ2คอลงช่องเดิม3หลัก1 2 3ครบ3หลักเสร็จแล้วรวบเข้าหากันถักโซ่ขึ้นไป5เหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5ย้อนกลับลงมาตรงโซ่4ทำปม ดึงไหมผ่านนะคะแล้วก็ดึงไหมผ่าน ถักโซ่1ทำเหมือนเดิมนะคะพอ2คอลงช่องเดิมนะคะ3หลักรวบเข้าหากัน หลักที่1หลักที่2หลักที่3ครบ3หลักเราก็รวบเข้าหากันถักโซ่ขึ้นไป5ย้อนกลับลงมาทำปม ขอโทษทีนะคะตรงนี้จะไม่มีปมนะคะเพื่อนๆ ดึงไหมผ่านแบบนี้เสร็จแล้วก็พอ2คอเลยนะคะข้ามมาช่องลายมุมตรงนี้นะคะเราจะทำเหมือนกับตรงนี้นะคะก็คือทำพอ2คอ3หลักรวบเข้าหากัน3ช่องนะคะ เราก็เริ่มจากตรงนี้นะคะ พอ1คอพอ2คอหลักที่1หลักที่2หลักที่3ครบ3หลักรวบเข้าหากัน ตัวนี้จะถักโซ่ขึ้นไป5ย้อนกลับลงมาทำปม โซ่1พอ2คอลงช่องเดิม3หลักรวบเข้าหากัน หลักที่1หลักที่2หลักที่3ครบ3หลักรวบเข้าหากัน ขึ้นโซ่ไป5ย้อนกลับลงมาทำปม ดึงไหมผ่านนะคะ ดึงไหมผ่าน ถักโซ่1พอ2คอนะคะลงช่องเดิมอีก3หลักนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สามตรงนี้จะไม่มีปมนะคะแต่เราจะถักโซ่กั้นสอง พอสองคอข้ามมามุมตรงนี้เลยนะคะ ปล่อยออกสองนะคะหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สามครบสามหลักเสร็จแล้วก็รวบเข้าหากัน โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ ห้าย้อนกลับลงมาทำปม ดึงไหมผ่านนะคะดึงไหมผ่านโซ่หนึ่ง พอสองคอลงช่องเดิมสามหลักรวบเข้าหากัน หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม รวบเข้าหากัน ถักโซ่ขึ้นไปห้า ย้อนกลับลงมาทำปม ดึงไหมผ่านดึงไหมผ่านนะคะแล้วก็โซ่หนึ่งทำพอสองคอนะคะสามหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สามรวบเข้าหากัน ตัวนี้จะถักโซ่เจ็ดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด พอหนึ่งคอลงมุมตรงนี้นะคะ สองหลักจะรวบเข้าหากันหลักที่หนึ่ง หลักที่สองนะคะรวบเข้าหากันแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ข้ามมาพอหนึ่งคอตรงนี้เลยนะคะสองหลักรวบเข้าหากันเหมือนกันนะคะ พอหนึ่งคอหลักที่หนึ่ง พอหนึ่งคอหลักที่สอง รวบเข้าหากันถักโซ่ไปเจ็ดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ ช่องสุดท้ายนะคะลายเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนจบแถวตรงนี้ก็คือเป็นแถวสุดท้ายของชายระบายชายเสื้อแล้วนะคะเพื่อนๆถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนจบแถวเราจะมาเจอกันอีกทีตอนจบแถวมุมตรงนี้นะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นช่องสุดท้ายนะคะถักโซ่เสร็จแล้วเราก็จะมาพอหนึ่งคอลงตรงนี้นะคะสองหลักรวบเข้าหากัน หลักที่หนึ่ง หลักที่สองนะคะครบสองหลักรวบเข้าหากันตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำ C ตรงโซ่ตรงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อจบแถว เราก็จะมาจิ้มลงหลักตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำ C อันนี้คือดาวตัดไหมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะทำ C ดึงไหมแน่นๆแล้วก็ทำ C อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ดึงไหมแน่นๆตรงนี้เราก็คือเราจะจบแถวแล้วนะคะ ก็เป็นออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นช่องของ ลายสุดท้ายของแขนเสื้อปกคอเสื้อนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้เราก็เก็บใบไหมให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่หุ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากเก็บใบไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ปกคอเสื้อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจะมีทั้งหมด 25 แถวนะคะ เพื่อนๆตัวนี้รอบอกอยู่ที่ 42-44 นิ้วนะคะ เราจะมาถักชุดเดรสกันนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกที EP 3 วิธีการถักตัวเสื้อด้านล่างกันนะคะ เป็นลายสับปะรดใต้ใบเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆตัวนี้นะคะ เดี๋ยววิธีการแบ่ง เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีตอน EP 3 นะคะ ว่าแบ่งแบบไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ดาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกที EP 3 ค่ะ